เจอก็ดีครับเอ่อผมก็ฝากขอโทษด้วยละกันถ้าวันนั้นผมอาจจะ พูดรุนแรงไปบ้างนะครับเพราะว่าโดยการที่ว่า
เร็ว
คือเรียกว่า พูดแล้วมันติดลม <laughs> ก็เลย ก็เลยอาจจะแรงไปบ้างนะครับแต่จริงๆด้วยหัวใจจริงๆนะชอบเขาชอบพี่แอดพี่แอดก็
แฟนคลับอยู่แล้วแฟนคลับ
แฟนคลับตัวแท้เลยผมเนี่ย ยุคก่อนๆเนี่ยผมจะขึ้นเวที ขึ้นบนเก้าอี้เต้นเลยตอนผมรุ่นๆนะนะทุกเพลง จนยันเพลงสุดท้าย
เราก็วัยรุ่นคนหนึ่ง
วัยรุ่นคนนึงนะยุคก่อนๆผมก็ ฟังแอ๊ดคาราบาว ผมเนี่ย เพลงคาราบาวเนี่ยร้องประจำร้องทุกงานด้วย <laughs> แล้วผมจะร้องเพลงบางคนก็บอกคล้ายแอดเลยนะผมเสียงผมอะเขาบอกยังคล้ายแอดเลย
โชว์สักท่อน
<laughs> ไม่ ร้องไม่ได้แต่นี่
เดี๋ยวเราเราลอง
แล้ว ถ้ากำนันพุก เกษียณปีหน้ามีแอดนี่จะไปไหม
ก็คิดว่าไปครับ
ไปนะ
ไปครับ